ไฟโต เอส ซี อาย คอมเพล็กซ์ ซีรั่มบำรุงผิวรอบดวงตาสูตรเข้มข้น หนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ ไทม์เลส บิวตี้ ปัญหาริ้วรอยรอบดวงตา เป็นปัญหาที่พบได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี เริ่มจากริ้วรอยตื้น แล้วพัฒนาเป็นริ้วรอยที่ใหญ่และลึกขึ้น ตามอายุที่เพิ่มขึ้น และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมปัญหาเหล่านี้ดูแลได้ด้วย ซีรั่มบำรุงผิวรอบดวงตาสูตรเข้มข้น ไฟโต เอส ซี อาย คอมเพล็กซ์ ที่เป็นนวัตกรรมเพื่อดูแลผิวรอบดวงตาโดยเฉพาะ ลดปัญหาริ้วรอยลึกรอบดวงตา ถุงใต้ตา และรอยคล้ำรอบดวงตา ให้ดูสดใส แข็งแรง มีชีวิตชีวา เมื่อใช้เป็นประจำอย่างถูกวิธี ทุกวันเช้าเย็น ด้วยสารสำคัญดังนี้ไฟโตเซลเทค มาลัดโดเมสติก้า ด้วยเทคโนโลยีไฟโตสเต็มเซลล์ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไฟโบบาสที่ชั้นหนังแท้ ให้สร้างคอลลาเจนและอีลาสตินเพิ่มขึ้น จึงลดริ้วรอยลึกรอบดวงตา ถุงใต้ตา และรอยคล้ำรอบดวงตา พร้อมฟื้นฟูผิวรอบดวงตา ให้เต่งตึงยกกระชับ สารสกัดจากชบา มีประสิทธิภาพคล้ายโบท็อกซ์ โดยยับยั้งการส่งสารติลคอรีน ปลายประสาทไปยังกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว ช่วยให้ไม่เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นลึก โคเอนไซม์ คิว เท็น และวิตามิน อี อยู่ในรูปไรโปโซมขนาดเล็กระดับนาโนเมตร จึงถูกดูดซึมได้อย่างรวดเร็วล้ำลึก ป้องกันเบาะไขมันไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ และให้พลังงานกับเซลล์ จึงช่วยให้ผิวแข็งแรง แน่นตึง และดูสดใส มีชีวิตชีวา พันธะเปปไทด์ช่วยเสริมสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ผิวรอบดวงตา จึงทำให้เซลล์ผิวแข็งแรง หายจากความเหนื่อยล้า นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย กลีเซอรีน สารสกัดจากถั่วลันเตา อัลลันโทอิน ไฟโต เอส ซี อาย คอมเพล็กซ์ ซีรั่มบำรุงผิวรอบดวงตาสูตรเข้มข้น จึงเป็นนวัตกรรมที่มีความจำเป็นและสำคัญ ในการดูแลผิวรอบดวงตาอย่างล้ำลึก ด้วยการใช้นิ้วนางแตะเนื้อครีม ทาเป็น สาม จุดใต้ดวงตา ส่วนด้านบนแต้มเป็น สอง จุด ลูบเนื้อครีมเบาๆด้วยนิ้วนาง จากหัวตาไปยังหางตา แล้วนวดกดเบาๆตรงรอยตีนกา และถุงใต้ตา จึงช่วยให้รอบดวงตาแน่นตึง กระชับ สดใส มีชีวิตชีวา มีเสน่ห์ชวนมอง ตราบนานเท่านาน